มาต้องได้เล่นแล้วว่าเกมเนี้ยหลายเถื่อละ เกมที่แล้วแบบชนะแบบชิวๆเลย อุ้ยโหโดนยอนยิงหัวเรียบร้อย เรียบร้อยครับ
เพื่อนหายนะ
ยอนยิงหัวนะ แฮชแท็กกระทืบยอนครับเอาอีกสองเรียบร้อยสองลูก สองลูก <laughs> สองลูกครับเรียบร้อย นี่โดนยอนยิงสองลูกติด เอ้ยแล้วเอ้ยแล้วโลมโลมเหมือนเอ้ยเหมือนเหมือนโลมฝั่งตรงข้ามกับทีมเราเหมือนจะมีประเด็นกันแล้ววะ กูสู้นะกูสู้นะ
เออ
เอาดิกูสู้นะกูสู้นะ
มันติดนะมันติดนะ
อะไรอะไรอะไรกูวิ่งนะกูวิ่งนะกูวิ่งนะแล้วกูช็อตอะ ปุ้ม
เว้ย
<laughs> กูมีสปีนน้อง
เหมือนเขาหลอดหลอด
หลอนๆเลยนะ
ก่อนจะไปรับชมคลิปขอแนะนำร้านเติมเกมร้าน Fuyu เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ rate ราคาสุดคุ้มสุดปังก่อนจะเติมบอกทางร้านว่ามาจากช่อง Toey ก็จะได้รับสิทธิ์สุ่มวงล้อลดราคานะครับแล้วก็รางวัลสูงสุดหนึ่งร้อยสิบคูปองเพียงแค่กดลิงก์ใต้คลิปหรือว่า add ไลน์ทางร้านไปนะครับผมก็สามารถเติมเกมกันได้แล้วนะครับก็ไปเติมกันเยอะๆนะฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
มาดิมาดิมาดิเฮ้ยลิงลิงลิงกู อันแน่อันแน่กลัวดิกลัวดิช็อตช็อตแม่งเลย <laughs> จบบนนะลิงจบบนนะลิงจบบนอะไรเรียบร้อยล่วงครับ จบบนจบบนจบบน ต้องไปเล่นล่างก่อนก็ได้นะ ขา ได้อยู่ได้อยู่ลิงจบบน ปึ๊บ เดี๋ยวมาจบไหน เฮ้ยเอาไอ้คีล่าเล่นได้นะต้นสวยจัดเอ้ยมันฟิกละเล่นเล่นเลยคีล่าเล่นเลยคีล่าเล่น
โอ้ ว่า
ตายปะ สวยไอ้นั่นน่าจะตายตัวหนึ่งลิเลน่ามันฟิกไปแล้วใช่ปะฟิกแล้วตายเออไงเรียบร้อยโดนปิดเออไง ลิงอยู่บนลิงอยู่บน เปิดเปิดเปิดไอ้นี่มันเกือมันเกือ เปิดมันเกือเปิดมันเกือ
ที่เดาแล้วนะเกมเนี้ย แพ้
มาไปต้นไหวเกมเนี้ย
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอเล่นมาเดี๋ยวพอเล่นมันจะได้ร
เฮ้ยไม่ได้ล้ำไม่ได้ล้ำขอบูขอบูเลยเพื่อนขอบูเลยคีร่าขอบู โอ้ยสวยเพื่อนสวยเลยสวยเอ้ยรอรอเหยื่อรอเหยื่อรอเหยื่อเฮ้ยมันไม่น่ามาเอ้ย เฮ้ยโดนสกิดโดนสกิด อยากเล่นลิงอ่ะอยากจักเฮ้ยลิงอยู่บนวะ เฮ้ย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  เฮ้ยจะต่อเฮ้ย
ำ <laughs>
เรียบร้อยเฮ้ยล่างได้นะล่างได้นะอุ้ยโดนยอนยิงหัว เฮ้ยต้องได้อันนี้อันนี้ลึกอันนี้ลึกอันนี้ลึกตายแหวนแล้วแหวนแล้ว คีร่าเลยดิคีร่าเลยเฮ้ย เอาเยอะกว่ายิงผิดตัว เอาแตก
สวยได้อยู่ เออแต่ตรงกลางเลย
เฮ้ยตายเหรอเรียบร้อย
แอบไปแอบไปแอบไปเข้าซ้ายเข้าซ้าย
อุ้ยทำไมถ่ายแล้ววะ แอบก่อนแอบก่อนหิวคลิปไง
โอ้ยอม มันแม่นเกิน
หิวคลิปไง เฮ้ยแปลงร่างคนละอืมแต่มันไม่มีไป
ไม่ได้ล่างนะ
เฮ้ยอะไรบนไหลไอ้บนไหลอ่ะไอ้บนไหล เดี๋ยวช่วยแป๊บนึง เดี๋ยวไปบนแป๊บนึง โอ้โหเลือดอย่างนี้เลือดอย่างนี้โอ้โหเลือดอย่างนี้เฮ้ยมันนิ่งทำไมนิ่งทำไมอ่ะมันนิ่งทำไมอ่ะ
โอ้ฟอร์เรน
มึงนิ่งหงอตัวเรียบร้อยหัวแตกจะวับกลับบ้านเนี่ยประมาท เอ้ยเอ้ยสองคนล่างมันลึกอีกแก้วอ่ะมันลึกอีกแก้วอ่ะ เฮ้ย ยังไง ชิบหายแล้วแล้วพี่ต้นเล่น ไม่ได้ไม่ได้
เพื่อนน้อยหวานนะเพื่อน
อย่าตื่นตูมอย่าตื่นตูมอย่าตื่นตูม
เฮ้ยทำดีจัด
ตายเรียบร้อยหัวแตกแล้วตายแล้วมุดมุดหลบมุดหลบแล้วคายตายคู่เรียบร้อย
เฮ้ย เหี้ยละเหี้ยละ
ไอ้สองคนล่างนี่มันเอากันดีกวะ เล่นอย่างเนิร์ดอะ เฮ้ยต้นเหมือนเหมือนลิงจะไปนะ เรียบร้อยลิงไปเนี่ยลิงไปไปเลยอะ <laughs> ไม่มาไป ข้างล่างสาม คีร่าอยู่ข้างบน
เดี๋ยวจะมีคนวิ่งมาแล้ว
ใช่ใช่มันจะมีคนมากันป้อมสองคนเต็มที่สองคน ย้อนย้อนมาละย้อนมาละย้อนมาละคีร่าคีร่าตีไป มาละมาละมาละเยอะเยอะมาละเยอะมาละโอ้ยเตี้ยอีเตี้ยอีเฮ้ยต้นเอาใครฟอเรน
นะนะนะ
ไอ้สกิลวืดสกิลวืดสกิลเอ้ยวืดดอกวืดดอกดอกวืดยังไง โอ้โหอยู่บนเต็มเลยวะ
วืดเราก็วืด แม่คนเดินมาไม่เสือกเป็นฟอร์เรนไง
เออ
เป็นย้อนให้กูหน่อยก็ไม่ได้
แม่งเอ้ย อะไรได้อยู่นะโอ้ย ไม่ต้องถ่ายได้เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่ามาดิดิเฮ้ยสวยจัด โอ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยโดนดักตุ๋ยอ่ะ เอาไงยังไงไอ้อันตีหมดแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยพี่ต้นไหวนะไหวนะ
เฮ้ยใจเย็นดิ
ไหวนะมีอาการนะมีอาการเอ้ย Tulen Tulen ไหวนะ Tulen ไหวนะ เอ้ยเหมือนลิงเหมือนลิงจะหมายปองยังไงขออนุญาตถอยก่อนเลยมานาไม่มีละ ขออนุญาตขออนุญาตหนีนะขออนุญาตหนี เอ้ยเพื่อนเล่นเหรอเพื่อนเล่นเหรอเอาดี เอ้ยแล้ว Tulen ไม่อยู่เทพ Tulen ไม่อยู่
อ้าว เนี่ย
แล้วเทนล้มจังหวะนี้ยังไงแล้วเฟนิก
เนี่ย เป็นอีกฝืนเอาแล้วแพ้แล้ว
โอ้เฟนิกฝืนเอาได้ไอ้คีราตะปบคีราตะปบโดนหรือเปล่าหุ้ยหาย
หน้าหวานเจี๊ยบเลย
เรียบร้อยหาย
ที่หน้ามันเอาตามกันไหนวะ
โอ้โหรวยขนาดนี้
คือเหมือนไม่ไม่ค่อยได้เล่นกับกีฬา
หกพันแปดไง เน้นซุยเน้นซุย
ไม่ค่อยได้เล่นกับกีฬาแต่ฝั่งนี้
เฮ้ย
เฮ้ยสั่งสอนหน่อยดิตอนเรียนอ่ะ
เอาดิตายตายเลยตายเลยเนี่ยตายเลยฟอร์เรนนี่ห้าห้าปัดเนี่ย อือโอ้โหยังฟรีกันสองคน เฮ้ยยังไงยังไงยังไง ต้องรอพี่ต้นเล่นวะ ต้องเช็คอะต้องเช็คอะ เช็ค hand อะเช็ค hand อะ มาดิก็มาดิ มาดิ ได้นะได้นะทีมมัน late อะมันเลยไม่ค่อยเก่งอะ เฮ้ยโดนแปะแล้วกิ้งสวยเพื่อนยังไงแล้วฟาเรนยังไงแล้วต้นจะเล่นปะ เฮ้ย ulti ฟาเรนจะหมดได้ไงปุ๊บแล้วดึงเชิงอยู่ยัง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 ไม่เล่นเฮ้ย
ยังยังใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น อุ้ยโดนยิงหวยแล้วว่ะ อุ้ยโดนโป๊กโดนโป๊กโป๊กสองโป๊กสอง
โต๊ะสองขวด โต๊ะสองขวดดาร์ก
ยังยังยัง ยังนะยังนะยังนะ ไม่รอ dark ไหมเกมชะลอจัด
ตั้งตั้ง
โอเคหาตังค์ก่อน เฮ้ยลิงคาแมลิงคาแม ตายลิงคาแมตายลิงคาแมตายเอ้ยเล่นได้นะเล่นได้นะไอคีร่าไป ตาย สวยต้นสวยสวยโอ้โหถ่ายสวยจัด
เฮ้ยโอ้โห
นี่มันปีนออกไปได้ไงวะ
เชี่ยจะได้แม่งแปลงร่างมาพอดี
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยใครโดนใครใครโดนใครใครโดนใคร
เฮ้ย
ปุ๊บ ไง
เออ
<laughs> อะไรเนี่ย
คืออยู่ในการคำนวณ
ดูนะดูนะ เฮ้ยไม่ยอมกลับไม่ยอมกลับตาย เนี่ยเนี่ยตายเห็นปะไม่ยอมกลับห้าวไงห้าวไง มานาหมดมานาหมดมานาหมด
ยอมแม่งก็เวอร์
มานาหมดมานาหมด ชิวๆเลยพี่ต้นชิวๆเลยชิวๆเลยอย่าตื่นตูมอย่าตื่นตูมชิวๆเลยชิวๆเลย มานาหมดมานาหมด ขอจะขอจะขอจะถอยไอ้ดักได้นะดักได้นะ อ่ะแล้วดู Tulen นะดู Tulen เล่นนะเอ้ยเดี๋ยวมาเล่นดิตายปุ๊บยี่ อะไรวะเห็นแรงเลย เอ้ยแล้วเทดักเหยื่อวะ ไอ้เทดักเหยื่อเอ้ยถ่ายผิดตัวเปล่าถ่ายสองเพื่อนไม่อยู่เรียบร้อยอาริล้าง วาเลนลำตรงวาเลนลำตึง โอ้โหเพื่อนไม่อยู่อ่ะเพื่อนไม่อยู่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเลือดเต็มละใจเย็น
โอ้ยสกิดสกิดน้องเตียสกิดน้องเตีย เฮ้ยบูบูบูขึ้นบูขึ้นบูขึ้น
ดักนะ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 ดัก
อ้าว ได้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  เฮ้ยดับต้นหนักด้วยไม่ทัน ว่าลิงตายว่ายังไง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 ลิงก็ตายยังลิงก็ตายไอ้บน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 โดนนะบนบน
มาแล้ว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 สองตัวเลยสองตัวเลยมาเอาเอาตัวไหนเต้ยเต้ยว่ามา
ขี้หักในขี้หักในขี้หักในเรียบร้อยล่วงครับหิวกล้วยไงล่วงเลย
ยาวอยู่นี่ยาวอยู่นี่บับหนึ่งสวย
เดี๋ยวให้เมื่อกี้ warp กลับบ้านไปพอดี warp กลับบ้านไปพอดีไอ้เฟนิกซ์อย่าฝืนดิอย่าฝืนดิ
ว่าเป็นเด็กเป็นเด็กไง
ต้นเกมนี้เราต้องรีบจบแล้ววะกลิ่นกลิ่นไม่ค่อยดีวะ late game อะ
เออมันเริ่มละ
กลิ่นกลิ่นไม่ค่อยดีวะ
ยอนมันเริ่มแล้วนะ
โอ้ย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  ไอ้แล้ว Tulen ไม่ได้ออกตัดเลือดนะ โอ้ยสวยได้กลางมาแล้วได้กลางเอ้ยเล่นล่างได้เล่นล่างได้เล่นล่างได้โอ้ยคีร่าจะตาย
ครับครับ ได้ผมได้
เฮ้ยต้องต้องถอยก่อนวะ
ไม่ใช่สีแบบวะ
เอาดิ เอาดิไอ้เวิร์ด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 
ไม่เป็นไร ไม่ใช่ไหนหมดอ่ะ
ไอ้เพื่อนไปไหนหมดอ่ะเพื่อนไปไหนหมดอ่ะ โอ้ยโอ้ยเฮียหลุดโอ้ย
เออ
อะไรอ่ะโอ้ยจะตาย ใจเย็นๆไอ้ฟอร์เรนฟอร์เรนฟอร์เรนนี่เอาหลังๆได้ไหมฟอร์เรนอ่ะ
ว่า มันนะ
เอ้าเฟนิกไอ้เฟนิกเฟนิกเอ้าเฟนิกเป็นไรอ่ะเอ้า เอ้า เอ้าอะไรของนิกอ่ะนี่กบฏไอ้นิกกบฏพี่ต้นนิกกบฏ เอาล่วงเรียบร้อยล่วง
ไม่เอาอะไร
ไม่ต้องถ่ายได้ เฮ้ยต้องออกก่อนต้องออกก่อนต้องออกก่อน <laughs> อุ้ย หัวแตกยอนยิงหัว
เอ้ยอะไรอ่ะ ที่เดซันเหรอ
ชิบหายละ ต้น เดินดูเอ้ยโอเคลิงไปลิงไปย้อนหาย้อนหา เล่นได้เล่นได้เล่นได้ ไอ้เหี้ยก็ตายต้นได้ปะเดี๋ยวขอดูเลือดนิดนึง เอา dark ได้เนี่ยย้อนตายไปแล้ว
เนี่ยละ เฮียเน็ตกูเริ่มปิงมาแล้ว
เอาละ ฟาฟาเรนอยู่บนนะฟาเรนอยู่บน ต้องตีปะไม่ได้ว่ะคีล่าไม่อยู่แต่ตีตีได้ปะตีรอ ให้เฟนิกตีรอ เฟนิกไม่ยอมตี คีล่ามายอนไม่อยู่ ต้องต้องเปิดละต้องเปิดละต้องเล่นไฟละ เฮ้ยพี่ต้นได้ปะ เฮ้ยพี่ต้นถ่ายโดนว่ะโอ้โหแต่เพื่อนไม่อยู่
เล่นเล่นเลยเล่นเลย
เออ ไอ้หมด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 โอเคหมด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 
เฮ้ยสวยเลยอย่างเงี้ย มันจะต่อ
จะจบจะจบหรือ dark จะจบ dark เอ้ยไม่ได้จบไม่ได้จบได้คลิปไม่เดินคลิปไม่เดินเอา dark เลยมา
ไปดาร์ก
dark ได้ dark ได้ dark ได้
ควรไปดาร์กควรไปดาร์ก
dark นะ dark นะเอ้ยมีมีคนหายเปล่ามีคนหายเปล่ามีคนหายเปล่า
เดี๋ยวมาร์คเออเดี๋ยวมาร์คอยู่นี่ไปแล้ว
ลิงหายนะลิงหายนะลิงหายนะ เอ้ยล้านหรือเปล่าโดนล้านหรือเปล่า
ไม่เป็นไรเป็นอีกเป็นอีกมันไอ้นี่ไปหน่อย
เออใช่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 
สวย
โอเคได้อยู่ได้อยู่ เนี่ยมานาก็จะหมด อ้าวเฮียตายแล้วนะ อ้าวตายอ่ะเรียบร้อยล่วงครับ
เน็ตมันก็เดือดๆเหมือนกันนะ
ขอขอรีแป๊บนึงได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวมาเล่นด้วยเดี๋ยวมาเล่นด้วย
อ่ะ
ได้บนปะมันเกิดสองนะ แต่น่าจะทำอะไรนี่ไม่ได้ แป๊บนึงปึ๊บ โอเคไปลุยกันต่อพร้อมจบพร้อมจบ
โหเน็ตเน็ตเริ่มปิงแล้ว
เอ้ยแล้วฟอร์เรนโดนพี่ต้นฟอร์เรนลำแล้วต้นโดน แล้วฟอร์เรนลำอยู่แล้วยังไงไอ้สวยจัดช็อตเนี้ย เฮ้ยแรงแรงนะแรงนะไม่เล่นนะไม่เล่นนะแรงนะแรงนะยอนแรงนะ ไอ้คีล่าฝืนโชคชะตาจัดยังไง แล้วพี่ต้นเดินเซิงแล้วยังไง แล้วกำลังสปีดหนีอยู่แล้ว ลิเลียแล้วพุ่งหลบแล้วลิเลียเบรกแตกแล้วยังไงลิเลียติดขื่อลิเลียติดขื่อแล้วเทนโยกเทนโยกหนึ่งทีปุ๊บ Tulen กำลังไปช่วยจังหวะนี้ยังไง แล้วดึงเชิงได้ไหม
โอ้โห แรงจัดเลย
อุ้ยอะไรไม่ตายอ่ะเออ
เฮ้ย
เล่นได้อยู่เล่นได้อยู่ชิวๆเลยชิวๆเลย โอ้ยเชี่ยยอนอยู่นี่เอ้ยพี่ต้นปิดบนได้ปะ
นะที่เราจังหวะเล่นกับยอนกับ
ได้ได้ได้ไอ้ฟอเรนวืดฟอเรนวืด
เรียบร้อยก็เล่นตาย
ฟอเรนตายอติไม่โดนอติไม่โดนเรียบร้อยตาย
ไอปีไป
ไปเรือม้าตุ๋ยบ้านเรือม้าตุ๋ยบ้านเรือม้าตุ๋ยบ้าน เล่นได้ไหมเล่นได้ไหมใครเล่นได้ ระวังระวังอลิสนะระวังอลิสนะอลิสอันตรายเรียบร้อยใบสองใบสองหรือจะเอา dark ก่อนยังไง โอ้ยเชี่ยยอนเคลียร์ไวปะ
จ้าก่อนนะ
ทำไม dark เลย dark เลย dark เลย ระวังระวังยอนยิงร้านนะไอ้คีร่าไปไหนอะไอ้ตีเลยก็ได้ ยังไงเลนเราก็สวยอยู่ แต่อย่าดูอย่าดูยอนจะยิงร้านนะคอยดูนะคอยดูนะ เชื่อปะต้องเชื่อปะเชื่อปะ
เอ้ยนั่นไง
เฮ้ย
โอ้กูน่ะ
สวย
เกียร์มาแล้วเกียร์มาแล้ว
เฮ้ยเลือดไม่พร้อมว่ะ เชียร์เลือดไม่พร้อมจ้ะ เฮ้ยเรียบร้อยเอ้ย ตาย ไอ้เหี้ยแล้วชีล่าโดนไอ้ฟอเรนวืด ไอ้พี่ต้นไปไหนอะ เอาพี่ต้นไปเอาใครได้อะ
สับของสับเกียว
ไอ้สับเขียวสับเกิด
ได้วิเดีย
ไอ้แล้วเล่นเฟนิกเฟนิกได้เฟนิกติ๋ม
เฮ้ยแพนิคจบละ จบละจบละ
เรียบร้อย เชี่ยแล้วต้องเป็นหลวงไข่อ่ะ
แต่พอลิเลียมาโอ้โหขนลุก
ไม่แล้วเมื่อกี้ในแผนที่ไม่เห็นพี่ต้นด้วยเหมือนฝั่งตรงข้ามมันแบบตัวมันมันมันมุงมุงอ่ะ ก็เรียกอะไรวะ
ไอ้มึง
คนมันเยอะแบบฝั่งตรงข้ามมันกบตัวพี่ต้นไปอ่ะ ในแผนที่อ่ะ
สับเคียวสับเคียวไม่ไหวอ่ะ
เฮ้ยแต่ได้ลิเลียอยู่นะ
พอ สับได้แค่เคียว
โอ้โห
สับได้แค่เคียวสับแข็งไม่ได้
โห ขออนุญาตเลยเกมนี้ขออนุญาตเลยเกมนี้ตัวเรไม่ได้สับนะครับ ตัวเรไม่ได้สับนะเพราะสับไม่เป็น มีตังค์อยู่แสนห้า
เออ Tulen มันไม่ตายไง
มีตังค์แสนห้าสับไม่ได้อะ สับไม่เป็น โอ้โหสองแสนครับจ่ายไปสองแสน โอ้โหเรียบร้อย